เอาเป็นว่าวันนี้จะมาเปิดบ้านเรา
บ้านเราเลยเหรอ
Oh, every time I see you.
เพียงค่ะ คือเขารออยู่ตรงนั้นนานมาก
ฮะ
จริงๆเขารออยู่ตรงนั้นนานมาก
อะไรวะ จริงๆไม่มีนะแบบเนี้ยหลังกล้องทุบตีผมนะ
บ้ามี บ้าตอนไหนก่อน
สวัสดีนะครับทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง X-Tories นะครับตอนนี้นะฮะ9โมงเช้าเป็นวันว่างของผมครับไม่ได้ทำอะไรก็เลยนัดกับคู่หูของผมนะครับวันนี้จะไปบุกที่บ้านเขานะครับเขาอยู่ที่จังหวัดนครปฐมอยากรู้ไหมว่าบ้านใครไปดูกันนะฮะไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาทำอะไรอ่ะ
พี่มาหาคู่หูพี่
ใครอ่ะ
ใครอ่ะเรานี่บ้านใครบ้านคู่หูพี่หรือเปล่าอ่ะ
บ้านใคร ไม่ใช่ไม่ใช่
ชื่อเซียงปะ
เออเออ
เออชื่อเซียงก็เป็นคู่หูพี่
เอาอันนี้ชื่อพี่ตรงเหรอ
พี่ชื่อนาวินครับ
อ่า
พูดเล่นพี่ชื่อตรงๆนี่นะฮะก็เป็นคู่หูของผมนะฮะนี่จะไม่ใช่ช่องผมคนเดียวนะฮะผมจะใช้คำว่าช่องของเรานะฮะ
ค่ะ อ่า เฮ้ยทำไมดูยิ่งใหญ่อะ
เอาก็ต้องยิ่งใหญ่ดิ
เอาเป็นว่าวันนี้จะมาเปิดบ้านเรา
บ้านเราเลยเหรอ
Oh, every time I see you.
บ้านเซียงค่ะบ้านเซียงค่ะ
อ๋อบ้านเสียง <laughs> อ๋อนึกว่าบ้านเรา
อะไรวะเนี่ย โอเคก็ไปเจอกับแม่ก่อนปะ
แม่เลยเหรอ
แม่เลย
ต้องเจอแม่ก่อนเพราะฉะนั้นผมก็ต้องขออนุญาตนะครับผมตื่นเต้นมากเลยนะโอเคครับโอเคโอเค
ตื่นเต้นอะไรก่อน มาค่ะมาค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะสัวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน
บ นี่นะฮะ นี่คือแม่น้องเซียงนะคร
ใช่ค่ะ
ับนะ ถือเป็นโอกาสดีนะครับมาบุกบ้านทั้งที ขออนุญาตเลยแล้วกัน
โอ้ โหมันเวอร์ไปแล้ว
ขออนุญาต
เวอร์ไหมเหมือนจะลาบวชลาบวช
งั้นผม เฮ้ยวันนี้ต้องพาพี่ทัวร์บ้านนะ
ก็ จริงเหรอ
จริง
บ้านเมื่อวานไม่อยากจะเมาแม่จัดบ้านแบบ
ทำไมอ่ะ จริงเหรอฮะ
บ้านมันรกอะ
มันรกมากและที่ห้องหนูรกมากอย่าไปเด็ดขาด
เออห้ามเข้าเดี๋ยวงูฉก
no เดี๋ยวงูฉกแน่
โอเคโอเคเราจะละเว้นห้องเซียงเราจะอยู่ในบริเวณบ้านนะฮะงั้นเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูให้เซียงพาทัวร์
ใช่ ได้
ได้เลยค่ะ
ให้เซียงพาเที่ยวจ้ะ
ก่อนหน้านั้นจะพาไปเจอหวานใจ
ทำไมครับ
เอ๊ะงงใช่ไหม มาดิ ตามมาพาไปเลยนะแม่
เออพาไปเลยพาไปดูหวานใจก่อน
ตรงนู้นนะ ทุกคนต้องมาดู คือเขารออยู่ตรงนั้นนานมาก
ฮะ
จริงๆเขารออยู่ตรงนั้นนานมาก
อะไรวะ อะไรอะ จริงๆเราไม่ได้บุกบ้านนะเรามาเหมือนเรามาเดินป่าเดินป่า
เดินป่า
แล้วทางเดินดีๆก็มีนะครับไม่เชื่อลองหันไปดูนะฮะแต่ดูพาเดินตากล้องฮะจับหน่อยดูต้องก้มลงดู มาต่อฮะมาต่อ
เฮ้ยมันก็ต้อง adventure นิดนึง
อยู่คนเดียว
แผ่นแท้
โอ้โห โอ้โห
ตั้งแต่วันเลี้ยงปิดกล้องนะคะพี่ตรงอะให้หนูขนอันเนี้ยกลับบ้านแล้วหนูไม่รู้จะให้ใครหนูก็เลยยกให้อาม่าแล้วอาม่าก็เอามาตากผ้าแบบนี้นะคะทุกคนมองให้เป็นที่ตากผ้าดูดิน้องดูสุดโทรมมากเอาคืนไปเลยเรารู้เปล่าตอนขนกลับอะรถก็ไม่ได้ใหญ่นี่ก็นอนแบบนอนเอียงคออย่างเงี้ยแล้วให้น้องพาดอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อ เออ
เนี่ยสร้างความลำบาก
เอ้ยแต่ถือว่ามันคือชิ้นส่วนของความทรงจำ ดูดิมีรังต่อรังแตนก่อ ซูมดูนะฮะ เหมือนนะมายืนลองมายืนข้างๆกัน
สงสารน้องอ่ะ มาทางนี้
นี่คือหวานใจนะฮะ นี่ มาจากสาวน้อย100 ล้านวิวนะฮะ
ห่อหมกหัวเอาไปฝากป่าป่าไปหน้าเลยหอยไว้หน้าหัว ขากลับรถเสือกยางหัวแหกลงแข้งหัวรถกันเลยห่าง
เดี๋ยวทีนี้จะพาพี่ตรงไปติดสินบนเจ้าถิ่น
เนี่ย
มาไป
ติดสินบนอะไรคือพี่คือตอนนี้เราเพิ่งมาทำ YouTube ครั้งแรก
ใช่
นี่จะพาดราม่า
ดราม่า
เลยเหรอฮะ
ไม่ใช่อย่างนั้นคือเจ้าถิ่นอะคือหมา
อ๋อ
แล้วสินบนก็คือขนมไง
อ๋อ
ปะตามมาตามมา
ตาม
นี่น้องอยู่นี่ไม่รู้น้องหลับอยู่หรือเปล่า อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยระวังนะ
เดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งขอคุยกันก่อน
อะไร
พี่ถามคำเดียวกัดไหม
ไม่กล้า ไม่แต่คนแปลกหน้าไม่รู้นะ
<laughs>
แม่บอกว่าเดี๋ยวน้องจะหนีไปเที่ยวนะคะก็เลยให้เดี๋ยวให้ตรงนี้แหละอ่ะให้เลย
อ๋อ มีชื่อไหมอ่ะ
ตัวนี้ชื่อข้าวตังค่ะส่วนตัวนี้ชื่อข้าวแตน
เขาตังได้แล้ว
ข้าวแตนอ่ะ
นี่คือการติดสินบนนะฮะ คือถ้าให้ปุ๊บน้องก็จะไม่เห่าแล้ว
ใช่หรือเปล่า
อ้าว
<laughs> น่าจะค่ะ ก็ผ่านไปแล้วสถานีหนึ่งเดี๋ยวจะ
ติดสินบนเรียบร้อยเพราะฉะนั้นพี่สามารถเดินได้ทั่วแล้ว
ใช่ติดสินบนเรียบร้อย ใช่
โอเค
ก็เดี๋ยวจะพาไปดูอีกสถานีหนึ่งนะคะ
ไปฮะ
ไป ตามมาตามมา นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านของพ่อค่ะคุณพ่อเป็นแบบกระท่อมไว้ซ้อมดนตรีอะไรอย่างนี้
อ๋อพ่อเล่น
ใช่เพราะว่าพ่อเป็นนักดนตรีแล้วก็ให้เช่าเครื่องเสียงอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
นี่รู้เลยว่าร้องเพลงเก่งมาจากใคร
เดี๋ยวต้องได้ร้องแน่
โอ้เดี๋ยว
หางเครื่องชั่วคราว สาวนักเรียนม.ต้น
นี่แล้วก็ตรงนี้คือคุณพ่อจะสร้างเองหมดเลยค่ะเป็นบ้านแมว จะสังเกตว่าประตูมันเบี้ยวๆเพราะเพิ่งเคยสร้างครั้งแรก
อ๋อแล้วคือข้างใน
มีเปล่าวะ
มีแมวเปล่า
น่าจะมีนะ ไม่มีมันน่าจะออกมาแล้วค่ะนี่ไงลองเปิดดู
มันมีเสียงอยู่นะ
นี่ก็จะมีแบบ3ชั้นอันนี้คือสร้างเองหมดเลยนะคะคุณพ่อสร้างเอง
งานไทยประดิษฐ์
ไทยประดิษฐ์มากประตูยังเบี้ยว <laughs> ดูดิ ประตูเบี้ยว
โอ้โหแต่ได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว
โอ้
แต่น้องไม่อยู่
ฮะ
น้องไม่อยู่ใช่ปะ
นี่ไงน้องอยู่นี่
อ้าว
มาแล้ว
ตัวนี้ชื่อว่า
ตอนนี้ชื่อว่าน้องนุ้งทองชอบกินปลาทู ไม่ใช่ชื่อนุ้งทองเฉยๆนะคะ จริงๆแล้วหนูอะแพ้ขนแมวพี่
อ้าวแล้วทำไง
บางทีก็อุ้ม
อ้าวแล้วเวลาเล่นกับแมวทำไง
ก็จะแพ้
จริงไหมเนี่ย
จริงหมายถึงจะแบบคัดจมูกคันตาอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ก็เริ่มชินบ้างแล้วสมัยก่อนนี่คือไม่ได้เลย
แล้วคือ อ่า อ๋อก็เลยยกมาให้พี่
ใช่ ใช่ก็เลยยกให้พี่
แล้วไปถามผมด้วยนะว่าอ้าวแล้วพี่ตรงแพ้ขนแมวหรือเปล่าแล้วผมแพ้ขึ้นมาได้ยังไง
ไม่แพ้หรอกระดับพี่แล้ว
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเจอคนแปลกหน้าไง
เห็นไหมสถานีที่2เช็ค สถานีที่3ค่ะไปเลี้ยงปลา
ไปเลี้ยงปลา
นี่อะ
อ่า
ลองไม่รู้ว่าน้องจะมาไหมนะ
นี่คือปลาอะไรอ่ะ
มันจริงๆปกติจะให้ตอนเย็นนะไม่รู้จะมาเปล่า เฮ้ยมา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 
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย คือปลา
คือจะมีปลา
หน้าเหมือนปลามังกร ปลาอะไรอ่ะ
คุยกับน้องดิ
เจอไหม นี่อันนี้ปลาอะไรฮะแม่ เอาปลาแรด
มีหมดเลยปลานิลปลาแรดปลาคาร์ฟปลาเลี้ยงรวมกันหมด
มีปลาครับ อ๋อจะอยู่ด้วยกันได้หมด
ปลาหมอ
ใช่
ไป
<laughs> กริบ จุดจุดจุด
เอ้ยมาแล้วนี่ไงอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ไหน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
มันตัวเดิมกับเมื่อกี้หรือเปล่า
นี่ไงหนึ่งตัวสองตัวนี่ไง
โอ้
ปลาแรด
ลงไปแล้ว
หมดเลยอ่ะปลาอื่นไม่
เฮ้ยเฮ้ย
ปลาแรดเหรอ
นอกจากให้อาหารปลาเสร็จแล้วนะ
เดี๋ยว ไม่ได้
อ๋อไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
ดูดิฮะปลาเยอะมาก
ใช่ก็อันนี้คือพ่อเอามาปล่อยแบบค่อยๆปล่อย เนี่ย
เห็นเมื่อกี้แม่บอกว่า
ใช่วันเกิดหนูแล้วก็วันเกิดน้องทีละ20ตัวตอนนี้ก็เลยเยอะมาก
ซึ่งน้องอายุ
น้องห่างกับหนู2 ปีน้อยน้อยน้อยกว่า17
น้อง 18
16ประมาณนี้
นี่เจ้าคนเกิดน้องได้ไหม
<laughs> จำได้ดิไม่
เสียงอายุเท่าไหร่
อายุ19
งั้นน้องก็ต้อง17
ไม่แต่น้องอะเกิดปลายปีไง
ไม่งั้นก็10ไม่16ก็ 17
ใช่
ก็แสดงว่าในบ่อนี้เนี่ยมีไม่ต่ำกว่า40ตัวแน่นอน
งงอะไรอ่ะ ใช่แต่ว่าถ้าไม่แบบบวกลบกับแบบบางตัวก็ตายอะไรอย่างงี้มันปรับตัวไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็จะมีแบบปลาแรดปลาอะไรอะปลาชะโดมีตัวหนึ่งด้วยตัวใหญ่มาก อยากเห็นไหมถ้าอยากเห็นต้องลงไปดู
ดูดิ ดูดิทุกคน
หนูเป็นคนดีเรียบร้อยค่ะ
ตอนที่ละครนะตอนที่มีสัมภาษณ์อะไรมีบอกว่า
อืมอืม
พี่ตงชอบแกล้งเซียง
เออ
ดูดิทุกคนดูดิฮะ จะจับผมโยนลงไปในบ่อปลาซะแล้ว
ไม่ ไม่ก็ตอนนั้นมันยังไม่แบบมันยังไม่เขาเรียกว่าอะไรอะ
<laughs> ตอนนั้นอะไรตอนนั้นคือยังสู้พี่ไม่ได้ว่างั้นคือตอนนี้สู้พี่ได้แล้ว
ไม่ตอนนั้น ไม่ใช่ ตอนนั้นยังไม่ปีกกล้าขาแข็งเออ
อ๋อเดี๋ยวไว้จะแอบถ่ายเบื้องหลังให้ดูแล้วกันจริงๆไม่มีนะแบบเนี้ย
บ้ามี
หลังกล้องทุบตีผมนะ
<laughs> บ้าตอนไหนก่อน
โอ้โห มีอะไรอีกเมื่อกี้มีไปดูแมว
มีอะไร ใช่หมาติดสินบน
ดูหมา ติดสินบนหมาแล้วก็มีปลา
ปลา
ต่อไป
ต่อไปให้ทาย
จระเข้จระเข้
<laughs> เฮ้ยมีนะตัวเงินตัวทองอะแต่มันไม่มาหรอก
พี่เห็นตอนพี่เข้ามาในหมู่บ้านจริงแต่ตัวเล็กมาก
จริงเหรอ เห็นแล้วใช่ไหม เอาเรามีตัวใหญ่ด้วย
จริงๆผมก็นึกว่าผมเข้ามาในซาฟารีเวิลด์ อ่ะไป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 
<laughs> ไปเราไปดูอีกสถานีหนึ่งนะคะ
ไปไป ไป
ไปไปตามมา
วางไว้ก่อนนะครับ โอ้โหแค่มองแค่นี้รู้เลยว่าตัวไหนดุ ไอตัวขาวๆใช่ไหม ตัวนี้เนี่ยน่าจะดุแน่นอน
แต่จริงๆก่อนหน้านี้มีเต็มเลยค่ะแต่ว่าเหมือนตายไปเกือบหมดแล้ว เป็นไก่ไข่ค่ะ
สรุป
ไก่ไข่
ไก่ไข่คืออะไรนะ
ไก่ไข่ก็คือไก่ที่ไม่ใช่ไก่เนื้อ <laughs> ไม่นี่พูดจริงนะเพราะว่าไก่ไข่อะคือไก่ที่ออกไข่ทุกวันแต่เดี๋ยวนี้มันก็ไม่ค่อยออกแล้วเพราะมันแก่แล้วไง
เดี๋ยวก่อนที่ร้องนี่คืออะไร
เออ มันไม่ชอบพี่
ไม่ชอบพี่
<laughs> ไม่มันไม่คุ้นชินไงเนี่ยคนแปลกหน้าทั้งนั้นเลยอะไรอย่างนี้เออเนี่ยมันก็เลยแบบนี่ถ้าปล่อยมันออกมาโดนเตะนะเนี่ย
อ๋อ เตะเลยเหรอ
จริงๆมันแบบ อย่างเงี้ย
นี่คือไก่ชนเหรอนี่คือ
ไม่ค่ะ
เอาเวลาไปตีไก่อย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนมันหลงมาตัวนึงอะตอนแรกอะซื้อตัวเมียทั้งหมดเลยใช่ไหมแต่ว่าเหมือนแบบหลงมา
ตัวไหนตัวผู้นี่เหรอ
ตัวนี้ใช่ตัวใหญ่ๆค่ะ
แต่
เนี่ยเห็นไหมมัน
ดูดิดูดิ
เนี่ย เห็นไหม มันบอกว่าใครเนี่ยยังไม่ได้เลยอย่างนี้
<laughs>
<laughs> อุ้ยระวังตกหัว
นี่ก็เลยมาถึงคำถามไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันเซียงเลี้ยงไก่เซียงน่าจะรู้อ่ะทำไม
ไก่ เพราะว่าอันนี้ตามหลักที่อ่านมานะ <laughs> คือมันแบบวิวัฒนาการมาจากสัตว์อื่นกลายเป็นไก่แล้วไก่ค่อยออกไข่เออฉลาดมาก ไม่รู้นะว่าถูกไหม
จริงเหรอครับ จริงเหรอ
<laughs> ใช่
<laughs> ดูดิ ดูดิฮะ
เอาเป็นว่าทุกคนคิดว่าไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
ตะกล้องยิ้มหมด ตอบถูก
ได้อะไรอะ
เดี๋ยวให้ไข่ไก่
ยกไก่
เดี๋ยวซื้อไข่ไก่ให้
<laughs> ซื้อด้วยนะไม่ได้เอามาจากนี้ด้วยนะ
<laughs> เดี๋ยวซื้อให้
ซื้อเอานะ
มันยังไม่ฟักเดี๋ยวซื้อให้ก่อน เนี่ยตอนนี้เที่ยงพอดีเลยนะ
หืม
เที่ยงพอดีเลยนะรู้ไหมเนี่ยพี่จะบอกว่าพี่หิวข้าวมาก
หิวเหรอ
ผมไม่รู้ว่า
แล้วไงอ่ะ
เจ้าของบ้านหลังนี้ จะพาผมไปกินข้าวไหมจะปล่อยผมนั่งอยู่แบบนี้
<laughs> เลี้ยงเปล่าเลี้ยงเปล่า
อะไรนะ
เลี้ยงเปล่า
เลี้ยงว่ากันบอกก่อนว่าจะพาพี่ไปกินไหม
พาไปก็ได้ไหนๆมาแล้วเนาะ
จริงไหม
เออ
ที่ไหนบอกไหม
เดี๋ยวไปดู
โอ้โห
ความลับความลับโอเคค่ะงั้นไปเจอกันที่ร้านเลยค่ะ
ไป เสียงวิ่งไปปิดกล้อง
ไป
มีไม้พาย
ด้วย
ยัง
โอ้ย
เสียงพี่เข้าอีกแล้วเสียง
เหนื่อย
เหนื่อย